สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยกับผมครับ เซลล์บังดุลอิเซกิและแมสซีย์ เฟอร์กูสันกำแพงเพชรนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนแล้วนะครับ ฝนเริ่มตกแล้ว ทางอิเซกิกำแพงเพชรของเราก็ได้จัดเตรียมรถแทรกเตอร์อิเซกิไว้รองรับคุณลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น ที ห้าสี่สอง นะครับ สี่สิบสอง แรงม้า เอ็น ที ห้าห้าสี่ ห้าสิบสี่ แรงม้า หรือจะเป็นรถ มือสองของเราก็มีนะครับ เราจัดเตรียมไว้รอคุณลูกค้าทุกท่านที่สนใจจะใช้รถไถแทรก เตอร์อิเซกิของเรานะครับ เพียงแค่คุณโทรหาเซลล์บังดุล ปรึกษาเงื่อนไขหรือปรึกษาการออกรถ การดาวน์ได้นะครับ เรามีโปรโมชั่นมากมายรอคุณลูกค้าอยู่นะครับ ก็ สนใจ โทรหาบังดุลตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันครั้งต่อไปอีกทีครับ